นาจตั้งใครไม่มีอำนาจปลดใครอยู่ในมือ อำนาจก็ไม่มีเงินก็ไม่มีเพราะ งบประมาณทั้งหมดพระราชบัญญัติเขียนแล้วเป็นอำนาจของครม.สั่งกระจายการใช้เงินอยู่ที่นายกอยู่ที่คณะรัฐมนตรีกษัตริย์ไม่มีสิทธิ์ไปยุ่งกับเงินเลยมีสิทธิ์นิดเดียว400 ล้านตอน นายกเปรมมาเป็นนายกและอนุมัติงบกลางที่ตั้งไว้เอาถวายท่านให้ท่านใช้แล้วก็จัดทีมคนหนึ่งทีมพวกผมเนี่ยตามเงินก้อนนี้ไปรับใช้ด้วยคือให้ทั้งคนไป12คน ให้งบไป400 ล้านสมัยนั้นนะแล้วก็ตั้งหน่วยงานขึ้นใหม่ร่างพระราชบัญญัติขึ้นใหม่มีอยู่จำไม่ได้แล้วกี่ตำแหน่งนิดเดียวคนไม่มากแต่ตำแหน่งสูงเท่าปลัดกระทรวง ตำแหน่งสูง ถือว่าเป็นหน่วยงานที่จะได้มือถือเงินไปก้อนและมีอำนาจที่จะไปประสานกับทุกหน่วยงานได้ก็ให้ตำแหน่งค่อนข้างสูง ก็เท่าปลัดกระทรวงทีเดียวล่ะไม่ใช่ตำแหน่งเล็กๆหรอก นะ ก็พูดจริงๆตอนนั้นก็มีครั้งเดียวแค่นั้นแหละ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเอานายกก็ไม่เห็นใช้ในหน่วยงานนี้ ผมไม่เห็นเขาใช้กบล.เลขาธิการกบล.นี่ก็เพื่อนๆกันนะ เติบโตเขาเข้ามาอยู่ที่หลังผมเพื่อนเพื่อนในระบบราชการก็เกษียณไปแล้วก็มีรุ่นผมเนี่ยไอ้ที่กำลังอยู่จะเกษียณปีหน้าก็มีนะก็รุ่นหนึ่งมันก็จะประมาณ 3-4 ปีอะไรประมาณนี้เป็นรุ่นที่ เริ่มจะไม่มีแรงแล้วแต่ผมยังมีแรงอยู่นะผมยังหนุ่มนะยืนยัน ช่วยปรบมือยืนยันให้กำลังใจนิดนึง ท่านก็เลยประกาศว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรม โดยธรรม ไม่ได้ครองด้วยเงินถูกไหม เพื่อนผมเนี่ย เป็นตำรวจ2 คนนะเรียนปริญญาโทผมเป็นประธานนักศึกษา ไอ้บวยนี่เป็นรองประธานนักศึกษามีตังค์มากเลยมันเป็นตำรวจเป็นผู้กำกับสมัยนั้นโอ้โหมันมีเงินนะ ในรุ่นนี่ เหมาเรือบินหนึ่งลำปิดโรงแรมหนึ่งโรง ทั้งอาจารย์ทั้งนักศึกษาในรุ่นบินไปนอนภูเก็ตมันรวยมากเลย ไอ้ที่สองคนเป็น buddy กันไอ้บวยกับไอ้แมวไอ้แมวนี่ลาออกไปก่อนยศพันตำรวจโทลาออกไป แล้วก็ไปทำธุรกิจรวยแล้วกลับมาเล่นการเมืองจนได้เป็นนายกไอ้แมวนี่ได้เป็นนายกนะ นอสระอายอและกอไก่อะ นายกอะไรพอจนเป็นนายกแล้วก็ ที่จริงอาจารย์สอนมาด้วยกันเนี่ยแกก็ทำนายไว้ว่ามึง คอยดูนะมึง จะไม่มีแผ่นดินจะอยู่ ครูเนี่ยเคยเตือนสอนสมัยอาจารย์ดร.แสวงอยู่เลย ทุกคนจะกลัวอาจารย์แหวงมากเวลาแกด่านี่มึงเอ้ยนึกภาพไหมครับครูดูๆแล้วทุกคนรักหมดไม่มีใครกล้าเถียงเลยอ่ะมีไหมครับแกด่าในทั้งประเทศไม่มีใครกล้าเถียงแก ครูหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์จับแกติดคุก ถามไปตั้งกับผบ.ทบ.ตำรวจทั้งประเทศเลยใครจะไปกล้าจับแกวะ ผู้บัญชาการสูงสุดก็ไม่มีใครกล้าไปจับแกมึงกว่าจะเอาแกจากมหาลัยหรือจากบ้านกว่าจะถึงคุกมึงซวยนะแกด่าจนไม่มีใครกล้าไปจับแกเลยทั้งประเทศ จริงนะหาคนไปจับไม่ได้เลยเพราะลูกศิษย์แกทั้งนั้น แกลูกศิษย์เยอะมากจริง งานศพแกนี่โอ้โหวัดนี่แน่นเลยลูกสาวจบเมืองนอก ไปดูบัญชีพ่อเป็นอาจารย์มหาลัยอยู่นิด้า พ่อ ในบัญชีพ่อมีตังอยู่ 20,000 30,000 บาทนี่แล้วถ้าพ่อตายไป จะเผาศพยังไงลูกสาวนะครับเป็น professor อยู่ในจุฬานะครับลูกสาวแกมีลูกสาวคนเดียวไอ้ซุปปี้ นะ แกบอก เองไม่ต้องมาห่วงพ่อห่วงตัวเองกับแม่เองอะ วันที่พ่อตายมึงไปหาวัดใหญ่ๆก็แล้วกันแล้วมึงดูว่ามันจะ มีคน มันจะมีศพให้จะมีเผาศพไหมจะมีตังเผาศพไหมโอ้งานศพแกนี่ ตั้งมูลนิธิแกเงินเหลือตั้งหลายล้านมากเลยอะคนมากันนายกมา ทุกหน่วยงานมายุคโน้นนะยุคหมายถึง ยุคแกยุคแกตายไปแล้วหลายปี10 กว่าปีแล้วนี่ผมเพิ่งจัดฉลองงาน10 ปีแสวงแสงสว่างส่องทางสังคมไทยชื่องานแสวงแสงสว่างส่องทางสังคมไทยให้ที่นิดาจัดให้ที่นิดาผมเป็นอดีตนายกสมาคม นะเป็นมาสมัยเดียว นานละตั้งแต่จบใหม่ๆก็ไปเป็นนายกสมาคมที่นิดา <coughs> จัดงานให้ แกทำนายว่าต่อไปนะมึงจะไม่มีแผ่นดินจะอยู่ แล้วมึงคอยดูนะ พวกมึงชี้หน้าพวกครูบาอาจารย์ผมเป็นนักเรียน แล้วก็ยังไม่ทันจบเลยพอเรียนขึ้นปี2มหาลัยก็จ้างเป็นอาจารย์พิเศษ คือรับราชการอยู่กับพระเจ้าอยู่หัวนี่แหละยังรับราชการอยู่แต่ ลาขาดไปเรียนหนังสือมหาลัยก็ตั้งงบจ้างเขาอีกก็เป็นอาจารย์ด้วย เป็นนักเรียนไปพร้อมกันเลย นะเพราะว่าเป็นคนค่อนข้างมีฐานะ คือที่พูดยังไม่พูดต่อนี่คือมีฐานะยากจนนะไม่ใช่ว่าค่อนข้างมีฐานะร่ำรวยไม่ใช่ ค่อนข้างมีฐานะยากจนก็เลยรับงานพิเศษ ทำงานปกติมีเงินเดือนกิน นะเงินเดือนเนี่ยผ่อนบ้านหมด ก็ไปทำงานพิเศษอีก2แห่งเอาไว้เลี้ยงตัวกับเลี้ยงครอบครัวนะก็ทำงานพิเศษสอนพิเศษอะไรกันสารพัด เรามันคนค่อนข้างมีฐานะ ก็เลยต้องทำงานหนักสู้กับมันแล้วก็ประหยัดมีชีวิตเรียบง่าย แกก็บอกว่าพวกมึงคอยดูนะต่อไปในประเทศนี้ จะตกอยู่ในมือของผู้หญิง3คนพวกคนฮะอาจารย์ว่าอะไรนะเอาใหม่ดิ แกบอกมึงคอยดูนะ อีอ้อ หนึ่งนะ อีแดงรู้จักใช่ไหมสองคนเนี่ย อีปู อีอ้อกับอีแดงเนี่ยเรานึกออกใช่ไหมรู้จักเมียกับพี่ แต่อีปูไม่มีใครรู้จักเลยสมัยก่อน เมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว พูดมาสัก15-16 ปีที่แล้ว นะทำไมทักษิณก็ยังไม่เป็นใหญ่ยังไม่ได้เป็นนายกนะสมัยนั้นนะ ยังไม่ได้เป็นนายกเขาพูดอาจารย์แสวง ปูไม่มีใครรู้จักเลย แล้วพอเกิดเป็นจริงขึ้นมาบรรดาลูกศิษย์มาประชุมกันแกรู้ได้ไงวะงงถามงงกันมากเลยแล้วมันจริงไหมขณะนี้ประเทศนี้อยู่ในมืออีแดงเพิ่งขึ้นมามีอำนาจใช่ไหมเขาอยู่เบื้องหลังมาก่อนใช่ไหม สามคนนี้มีอำนาจจริงๆมหัศจรรย์มาก แต่แกไม่ทำนายต่อว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงนี่แกไม่พูดต่อ ก็คอยดูกันไปท่านต้องลุกขึ้นทำนายกันเองนะเราเป็นทหารน้ำถูกไหมครับ ทหารน้ำเป็นทหารที่นิวทรัลไลซ์ที่สุด เป็นทหารที่เป็นที่เคารพนับถือของประชาชนว่าไม่ฝักฝ่ายทางการเมืองมากที่สุด ข้อมูลนี้ผมเข้าใจถูกไหมครับ ทหารน้ำทหารเรือเนี่ยเป็นทหารที่ไม่ค่อยเข้าไปยุ่งกับการเมืองมีความคิดมีความรู้แต่ เข้าใจบทบาทของตัวเองไม่ค่อยไปยุ่งกับการเมืองมากจริงไม่จริงครับ ใครว่าไม่จริงปรบมือเอา รีบตบก่อนเลยผมเรียนถามท่านว่าท่านใดว่าไม่จริงช่วยกรุณาปรบมือดังๆท่านใดว่าจริงปรบมือดังๆครับ แต่ผมเห็นทหารเรือไปปฏิวัติก็ต้องสองรอบแล้วนี่ <laughs> ใช่ไหมทนไม่ไหวลุกขึ้นปฏิวัติครั้งนี้จะเอาอีกไหม ไม่เอา <laughs> อ่ะย้อนกลับมาดูว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม แปลว่าครองแผ่นดินก็คือการทำงานในบทบาทของประมุขถูกไหมครับ ในบทบาทของประมุขภายใต้ระบอบ ประชาธิปไตย ภายใต้ระบบรัฐสภาถูกไหม พระเจ้าแผ่นดินองค์นี้ประกาศจะครองแผ่นดินโดยธรรม ในหน้าที่ประมุข ตำแหน่งท่านคือประมุขใช่ไหม แล้วก็ อยู่ภายใต้ระบอบ ประชาธิปไตยแบบตัวแทนเรียกว่า representative democracy เป็นระบบประชาธิปไตยแบบตัวแทน ภายใต้ระบอบ ประชาธิปไตยตัวแทน ระบบรัฐสภาถูกไหมนี่เป็นระบบรัฐสภามันมีอีกหลายระบบ ระบบ parliament นี่คือระบบรัฐสภา ประชาธิปไตยแบบนี้อำนาจเป็นของประชาชนสมบูรณ์แบบประชาชนต้องรู้ว่าอำนาจเป็นของฉันฉันนี่แหละกษัตริย์หนึ่งองค์น้อยๆระบอบประชาธิปไตยคนต้องรู้สึกอย่างนั้นนะจึงจะเป็นประชาธิปไตย อำนาจของกษัตริย์ที่มีอยู่เดิมเป็นของฉัน ชาวนาชาวไร่ตาสีตาสาก็มีอำนาจตรงนั้นอยู่ในมือพวกท่านข้าราชการท่านต้องสำนึกว่าอำนาจแท้จริงไม่มีท่านไม่มีอำนาจเป็นของตาสีตาสานั่นแต่ท่าน มีหน้าที่ที่ตาสีตาสามอบอำนาจมาให้เราทำนี่เป็นสำนึกของประชาธิปไตย รัชกาลที่7ตรัสอย่างนี้นะ แต่นักการเมืองทุกวันนี้ เมื่อเช้าผมมา ได้กินข้าวหมกไก่อร่อยที่นี่โอ้โหท่าน ได้รับความกรุณาอย่างสูงซื้อข้าวหมกไก่เลี้ยงได้ดูข่าว เห็นขี้เมาคนหนึ่งไปออกทีวีเป็นรองนายก พูดด่าอะไรก็ชิบหายโอ้โห เหมือนเอาโจรไปปกครองประเทศ นี่ผมจะพูดแรงไปไหมครับเนี่ย
ไม่ได้ออกชื่อคงไม่มีปัญหา
ท่านใดว่าแรงเกินไปช่วยปรบมือหน่อย ครับท่านใดว่ามันสะใจจริงๆเห็นด้วยปรบมือดังๆครับ จริงนะประเทศนี้มันเหมือนอะไรก็ไม่รู้บ้านเมืองเนี่ย นะ แต่พระมหากษัตริย์องค์นี้ประกาศว่าจะครองแผ่นดินโดยธรรม ธรรมของท่านมี10 ข้อท่านไม่ได้คิดเองท่านเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนพระเจ้าอยู่หัวพระมหากษัตริย์เราอ่อนน้อมถ่อมตนมาก ยกเอาพระพุทธเจ้ามาเป็นครูแล้วก็เอาธรรมะที่พระเจ้าสอน10 ข้อมาเป็นธรรมของ ตำแหน่งธรรมของตำแหน่งผู้นำ ผมเนี่ยเคยเป็นผู้นำในตำแหน่งหัวหน้านักเรียนมาตั้งแต่เด็กพอมาเข้ามหาลัยก็เป็นประธานนักศึกษาก็เป็นตำแหน่งหัวหน้านั่นแหละค่ะคือธรรมของราชาธรรมของหัวหน้านักเรียน ธรรมของหัวหน้าจังหวัดธรรมของหัวหน้าประเทศนี่คือธรรมของประมุขนั่นเองพระพุทธเจ้าสอนอย่างนั้น บ้านเรายังไม่ค่อยสนใจกันคนเป็นหัวหน้านักเรียนมันต้องมีธรรมของพระราชาราชาคือธรรมของหัวหน้า ผู้ทำให้หมู่สมาชิกเป็นสุขราชาแปลว่าผู้ทำให้เพื่อนเป็นสุข ก็หัวหน้าเพื่อนก็เลือกใช่ไหมให้เป็นหัวหน้ายกย่องให้เป็นราชาก็เป็นหัวหน้าเพื่อน ธรรมของหัวหน้าทุกระดับไม่ว่าจะต่ำสุดระดับหมู่บ้านหรือต่ำสุดในห้องเรียนหัวหน้าห้องเรียน จนสูงสุดรัฐ <coughs> ขออนุญาตเอาน้ำอุ่นนะ ไอ้ที่เอามาให้เนี่ยขอบคุณมากๆเลยแต่ ระหว่างพูดไปยังนึกไม่ออกจะแดกยังไง เอาเป็นน้ำอุ่นแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวพูดเสร็จแล้วจะกินแต่มันจะเย็นหมดเนี่ยใครกรุณาเอาไปกินได้ไหมถ้าผมพูดถ้าผมยกขึ้นมากินท่านจะกลืนกันเอื้อกหมดมันขออนุญาตไม่กินใครช่วยยกเอาไปกินหน่อย กินไม่ได้ไอเอฟไปเอา เอฟเอารับเอาไปทีช่วยกินหน่อย ลูกศิษย์ผมเขาเชี่ยวชาญเรื่องคอมพิวเตอร์มากกว่าผมเยอะเขาเป็นครูผมหลายหลายเรื่อง นะ เมื่อกี้พูดถึงไหนฮะ ทำไมมันลืมง่ายนะ แค่หยุดดื่มน้ำมาลืมแล้ว
ธรรมะของหัวหน้า
ธรรมะของ หัวหน้า หรือแม้แต่ประเทศรัฐหัวหน้ารัฐก็คือ ประมุขของรัฐธรรมราชามี10 ข้อ ข้อสำคัญอันดับหนึ่งที่พระมหากษัตริย์องค์นี้ได้รับยกย่องกันไปทั่วโลกก็คือ Our loss is our gain คำเนี้ย วันที่ท่านครองราชย์ครบ60ทั้งโลกเลยเขาเฮโลมาฉลองท่านถ่ายรูปกันพรึบเลยจำได้ไหมครับ ก็หลายกษัตริย์หลายชาติประมุข ประธานาธิบดีบ้างอะไรหลายชาติก็มาถามท่านว่า มีข้อแนะนำอะไรถึงเป็นกษัตริย์ซึ่ง อังกฤษยกย่องว่าเป็นกษัตริย์ของกษัตริย์ อังกฤษเนี่ยเป็นกษัตริย์ที่ครองราชย์ยาวนานที่สุดมีประวัติศาสตร์ความเป็นสถาบันกษัตริย์ยิ่งใหญ่ของโลกเลยแต่ผู้นำกษัตริย์ของอังกฤษยอมจำนนว่า ในบรรดากษัตริย์ทั้งโลกมีอยู่50คนตอนนี้เขาปฏิวัติยึดอำนาจไปเรื่อยๆเหลืออยู่ น่าจะ28องค์เองมั้งทั้งโลกน่าจะประมาณนั้น ไม่แน่ใจแล้ว ความจำชักไม่ค่อยดีแล้ว ยืนยันว่าไม่แก่แต่ว่าความจำก็เป็นไปบ้างตามอายุมันยาวขึ้นไม่ได้แก่นะแต่อายุมันยาวขึ้นเฉยๆก็มีความจำเลือนไปบ้างขออภัย ก็ยกย่องว่าเป็นกษัตริย์ที่มีคุณสมบัติครบถ้วนสมบูรณ์ของการเป็นกษัตริย์ และครองราชย์ยาวนานกว่าเขาอีก ก็เป็นมือหนึ่งของโลกไปแล้วเราได้รางวัลผู้สร้างนวัตกรรมผู้สร้างอินโนเวชัน ทฤษฎีใหม่ๆเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีเศรษฐกิจการเมือง ทฤษฎีการเมืองใหม่ ทฤษฎีเศรษฐกิจใหม่ทฤษฎีการพัฒนาใหม่เรื่องน้ำใหม่หรือแม้แต่ ทฤษฎีใหม่ที่ใช้ กับกองทัพเรือ ท่านทราบไหมครับว่า ทฤษฎีใหม่ที่ถูกหยิบไปยกย่องทั่วโลกว่าเป็นปรัชญามือหนึ่งของโลกในการพัฒนามนุษย์สำเร็จสูงสุดในโลกที่ UN เอารางวัลมาพระราชทานได้ถวายท่านเนี่ย ได้รางวัลที่หนึ่งของโลก แล้วก็ยกย่องเป็นนักสร้างนวัตกรรมอะไรมากมายเป็นผู้ทรงอิทธิพลทางความคิดต่อคนในโลกมากมายเลยนะ ครั้งแรกเลยปรัชญาเนี้ยทำกับกองทัพเรือท่านทราบไหมครับเรื่องอะไร
การหันมา
ไม่ใช่ ท่านตรัสว่ากองทัพเรือมีเรือรบ แต่ถ้าซ่อมบำรุงไม่เป็นแล้วสร้างไม่เป็นจะมีไปทำไมจำได้ไหมครับ
อ๋อโครงการต่อเรือ
ก็เป็นเหตุให้พานัก พวกท่านนี่แหละบรรดาช่างทั้งหลายนี่แหละพวกท่านในที่นี้ส่วนใหญ่เป็นช่างใช่ไหมครับ บรรดาก็พาบรรดาช่างของกองทัพเรือไปดูอู่ต่อเรือที่อะไรนะเมืองอะไรนะเยอรมันน่ะเมือง ใครจำได้บ้าง ผมนี่แหมความจำมัน นั่นเป็นประวัติศาสตร์ของกองทัพเรือ พาไปดูที่เมืองนั้นน่ะแล้วกลับมาทำอู่ต่อเรือขึ้นแล้วก็พัฒนาเรือตรวจการชายฝั่งขึ้นมาเองมีโต๊ะผมยัง ไปดูโต๊ะพระองค์ท่านไปเป็นโต๊ะทำงานพระเจ้าอยู่หัวที่อู่ต่อเรือท่านไปช่วยออกแบบตั้งแต่เรื่องเรือเรื่องใบพัดเรื่องอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยในเรือเงี้ย นี่คือทฤษฎีใหม่ เป็นปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงใหม่แห่งแรกของประเทศไทยแห่งแรกของโลกก็ได้สำหรับแบบนี้แบบเราก็คือกองทัพเรือเนี่ยเป็นต้นกำเนิดของการ ปฏิบัติตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงกี่ปีแล้วครับที่เราต่อเรือขึ้นเอง อีกจุดหนึ่งคือกองทัพบกที่ชายแดนกัมพูชา ที่ตาพระยาตอนนั้นองคมนตรีนี่ไม่จำชื่อไม่ได้อีกแล้ว หนุ่มๆพลากร เป็นนายอำเภอตาพระยา เขายิงปืนใหญ่ดวลกัน200กว่านัดผมนอนอยู่ใต้บังเกอร์ห่างชายแดนแค่2 กิโลเมตรนอนอยู่ในบังเกอร์ทั้งคืนเลยมันยิงกัน200กว่านัดดวลกันเป็น บ้าไปหลังแล้วมีคนของเราบาดเจ็บล้มตายไปบ้างฝ่ายเขาบาดเจ็บล้มตายไปเยอะผมอยู่ในสนามรบตอนนั้น นายอำเภอพลากรเดี๋ยวนี้มาเป็นองคมนตรีอยู่ใน เป็นนายอำเภออยู่ที่ตาพระยาเป็น เขาเรียกอะไรหัวหน้าร้อยอสจร้อยอสออะไรเงี้ย เป็นหัวหน้ากองร้อยอสอเป็นนายอำเภอ จำตำแหน่งอะไรไม่ได้แต่ว่าตำแหน่งธรรมดาคือเป็นนายอำเภอ ในหน่วยรบในหน่วยอาสาสมัคร ก็กระทรวงมหาดไทยมีอาสาสมัครประจำอำเภออาสาสมัครประจำจังหวัดอะไรเขามี จัดตั้งขึ้นพวกผมเนี่ยเป็นคนทำแผน เพราะว่า เราสร้างนักรบหนึ่งคนพลทหารหนึ่งคนเนี่ยบกเรืออากาศโดยเฉพาะทัพบกเนี่ย เราสร้างพลทหารหนึ่งคนด้วยเงิน 125,000 บาท ผลิตพลทหารหนึ่งคนพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์ออกรบเนี่ยเราใช้ตังค์ 125,000 บาทเมื่อปีพ.ศ. 2523 นะครับที่พูดเนี่ยตัวเลขปี 2523 นะ40 กว่าปีมาแล้วใช่ไหมเอ๊ะ30 กว่าปีมาแล้วสิ30 กว่าปีมาแล้ว ในขณะที่กองทัพ เวียดนามบุกเข้ามา11 กองพลอยู่ชายแดน เขาผลิต หัวหนึ่ง 30,000 กว่าบาท เราผลิตแสนกว่าบาทถ้าลบกันต่อเนื่องสัก5 ปีประเทศล่มจมไหมครับ คือผลิตทหารออกไปยันชายแดนเนี่ยผลิตออกไปฝึกทุกปีออกไปด้วยเงินสูงกว่าเขา4 เท่า ยิ่งลบนานเท่าไหร่เรายิ่งเจ๊งถูกไหมครับ เดี๋ยวนี้การพัฒนาประเทศเวียดนามใช้เงินต่ำกว่าเรา10 กว่าเท่า เขาพัฒนา ระบบกักเก็บน้ำบนเขาไม่ให้หลากลงมาทั่วเมือง เขาใช้พลั่วครับ ผมเพิ่งบินไปดูงานเขามา เขาใช้พลั่ว ยกหัวคะนาปั้นหัวคะนาให้มันสูงเหมือนรุ่นปู่ทำหัวคะนาจะต้องปีนขึ้นใช่ไหมใครเป็นเด็กท้องนาบ้างมีไหมครับ หัวคะนาจะสูงเป็นเมตรเลยจะขึ้นนี่ยากมากเดี๋ยวนี้หัวคะนามัน แหมเดิน ข้ามสบายเมื่อก่อนหัวคะนาข้ามยากมันสูงฝนตกเขาต้องอุ้มน้ำไว้สูงมากๆเพื่ออะไรให้มันอยู่ทั้งปี พอมันออกรวงแล้วน้ำก็ยังไม่หมดดีค่อยๆปล่อยน้ำออกแล้วดักเอาปลา เวียดนามใช้กำลังคนครับ พร้อมพลั่วและพลั่วนี่มีที่เหยียบด้วยเอาตีนเหยียบลงไปขุดภูเขาทั้งลูกครับกั้นเป็นขั้นบันไดยกหัวคะนาใหญ่เบ้อเริ่มเลยหัวคะนาสูง1 เมตรฝนตก1,000 มิลลิเมตร1,000 มิลลิเมตรก็คือ1 เมตรถูกไหมครับ ตกขึ้นมาแล้วสูงขึ้นมา1 เมตรเขาอุ้มไว้ได้ 100% ไม่หลากลงมาทั่วเมืองเลย หลักคิดอันเนี้ยพระเจ้าอยู่หัวตรัสไว้นานแล้ว ให้เอาไปทำที่เขื่อนทุกเขื่อนเหนือเขื่อนป่าสักเหนือกรุงเทพทั้งหมดเก็บเอาไว้ เอาคันนาเนี่ยเก็บน้ำเอาไว้ให้ได้1,000 มิลลิเมตรฝนบ้านเราเฉลี่ย1,000 เศษ เก็บได้1,000ที่เหลือก็ปล่อยหลากลงมาสิครับปล่อยซึมลงดินบ้างไม่มีทางท่วมเสียหายท่วมแบบสนุกสนุกท่วมแบบน่ารักไม่ท่วมเสียหาย ท่วมแบบน่ารักเข้าใจไหมเนี่ย ไอ้รุ่นพวกนี้มันจะเข้าใจไหมเนี่ย น้ำท่วมแบบมีความสุขลุ้นเด็กๆเนี่ยลุ้นเมื่อไหร่จะท่วมสักทีวะ พอท่วมมันจะมีความสุขมากเลยเล่นน้ำกันโอ้ยผู้ใหญ่เขาก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร นะ นี่ก็คือ พระเจ้าอยู่หัวองค์นี้พยายามบอกให้ประชาชนทำเพราะไม่มีเงินอยู่ในมือไม่มีอำนาจไปสั่งใครใช่ไหมท่านก็ใช้ความรู้กับคุณธรรม คุณธรรมข้อหนึ่งคือทาน ทานท่านตรัสว่า our loss is our gain เอาสำเนียงเราเนี่ย our loss is our gain นั่นแหละสำเนียงไทยนี่แหละ มีกษัตริย์เนี่ยมาถามท่านให้ช่วยให้คำแนะนำที่ ทำยังไง ปกครองแผ่นดินมาตั้ง60 ปีแถมประชาชนรักใคร่แซ่ซ้องมากันเต็มถนนโอ้โห มหัศจรรย์นักไม่เคยมีใครทำได้ขนาดนี้เพราะอะไรทั้งที่อำนาจก็ไม่มีอยู่ในมือเลยสักนิดเดียวตั้งก็ไม่มีมาแจกประชาชน ไม่มีนโยบายแจกเงินประชาชนทำไมประชาชนถึงรักท่านก็ตรัสว่า our loss is our gain ยิ่งให้ยิ่งได้ ทานมีฤทธิ์ นี่คือข้อที่หนึ่งธรรมราชาธรรมะของราชามี10 ข้อหนึ่งคือทานสองก็คือศีลสามก็คือปริจาคะ สี่อาชวะห้ามัทวะหกตบะเจ็ดอโกรธะแปดอวิหิงสาขันติเก้าอวิโรธนะ10 ข้อท่านประพฤติทั้ง10 ข้อผมเดินตามหลังพระองค์ท่านคอยจดบันทึกพระราชดำริอยู่16 ปี เห็นชัดว่าท่านปฏิบัติจริงๆไม่ได้พรีเทน ไม่ได้เฟก ไม่ได้เสแสร้ง เป็นจริงดังนั้นจริงชัดเจน งานหลายๆแห่งเช่นทำศูนย์ศึกษาการพัฒนา6แห่ง ผมเนี่ยมีส่วนรับผิดชอบ3แห่งแล้วมีส่วนสร้างมันมากับมือตั้งแต่ศูนย์เลยฟังพระดำริแล้วเอามาร้อยเรียงเป็นแผนระดมเอา expert ทุกด้านมาช่วยกันวางแผนอยู่4เดือน แล้วเอาแผนนี้ไปถวายรายงานขอพระบรมราชวินิจฉัยว่าที่จะทำแผนสนองพระราชาองค์นี้ดำริเนี่ยมันตรงกับพระราชาดำริไหม ก็ไปถามท่าน ท่านก็บอกอันนี้ผอ.ดำริเอง อันนี้ด็อกเตอร์ดำริอันนี้อธิบดีดำริเราไม่ได้ดำริอย่างนี้ ก็แปลว่าผมทำผิดใช่ไหม แผนแรกในชีวิตผมที่ไปสนองพระดำริทำผิดหมดเลยไม่ได้ตรงกับพระราชาดำริเลยสักกระติดเพราะอะไรเพราะเรา ศรัทธาในตำราฝรั่งที่เราไปเรียนมา ตำราเศรษฐศาสตร์ที่พวกเราเรียนมา เราคำนวณคนละสิ่งที่พระเจ้าแผ่นดินนี้คำนวณ ผมก็เถียงนี่ครับผมก็สู้ดิโอ้โหเขียนมาแทบตายอดหลับอดนอน4 เดือนเต็มๆไปดึง expert ทั้งในประเทศมือหนึ่งของประเทศทั้งนั้นเอามาทำ แถมให้ต่างประเทศมาช่วยวิจารณ์ ก็ไปกราบบังคมทูลแล้วผู้บังคับบัญชาท่านก็น่ารักมากท่านก็บอกเอายักษ์มึงทำเองผมชื่อเล่นยักษ์ยักษ์มึงทำเองมึงอะไรไปเฝ้า brief ท่านเอง ก็ต้องไปถวายรายงานด้วยตัวเองยังเด็กอยู่เลยเป็นข้าราชการใหม่ๆได้มีกี่ปีอายุจำไม่ได้นะอายุการสัก 4-5 ปีเองยังเด็กมากเลย นะ ก็ไปถวายรายงานก็เถียงเลยครับผมก็ลุกขึ้นเถียง หลายเรื่องเลยกันสู้กันจนท่านเดาสิครับว่าใครชนะ ที่จริงกษัตริย์ ท่านไม่ได้ชนะเพราะเป็นกษัตริย์นะชนะเพราะสาระที่ท่านคิดเดี๋ยวจะพูดต่อในภาคบ่ายว่า ทำไมท่านจึงได้รับการยกย่องว่าเป็นนักสร้างนวัตกรรมทางทฤษฎีการพัฒนาประเทศ อันนี้เป็นเรื่องยิ่งใหญ่เหลือเกินและในประเทศเอามาสอนกันในโรงเรียนในมหาลัยสอนกันผิดเกือบทั้งนั้นเลย สอนแบบที่ผมทำแผนสอนที่แบบผู้เชี่ยวชาญมือหนึ่งของประเทศทำกันมา ที่ expert ระดับโลกทำกันก็ผมทำแผนชิ้นแรกผมเข้าใจแบบนั้นแล้วไปกราบบังคมทูลท่านก็บอกไม่ได้ดำริอย่างนี้อ้าวนึกในใจนะชิบหายแล้วที่กู ตอนแรกคิดว่าจะได้คำชมจากกษัตริย์ งานชิ้นใหญ่ชิ้นแรกถวายรายงานด้วยตัวเองมึงเอ้ยชีวิตราชการกูต้องได้รับคำชมจากกษัตริย์แน่นอนกระหยิ่มยิ้มย่องขึ้นไปเลยโอ้โหล่อซะเละเลยครับ ชำแหละซะไม่เหลือเลย นะ ทำ10 ข้อท่านเมตตามากในตอนชำแหละมีคนที่เถียงพระเจ้าแผ่นดินอยู่แค่2 คนที่เป็นข้าราชการนะที่เป็นพระสหายท่านอะไรส่วนพระองค์เราไม่ทราบ แต่ที่เป็นข้าราชการแล้วไปถวายงานด้วยกันที่เห็นอยู่ในประเทศไทย ทั้งประเทศเห็นมีอยู่แค่2 คนคือหนึ่งในช่างปราโมทไม้กลับท่านคงรู้จักดีเป็นนักเรียนทุนท่านเนี่ยส่งไปเรียนอังกฤษกลับมาชอบเถียงท่านบอกเนี่ยนักเรียนอังกฤษคิดอย่างเงี้ยยั่วโมโหท่านว่า ยั่วโมโห แล้วก็ผมนี่แหละไปเถียงท่านก็สู้กัน สองเรื่องหลักๆอยากเล่าให้ฟังสักนิด นะเอ๊ะมันจะนอกเรื่องไปไหมเนี่ยให้มาพูดเรื่องธรรมะกับการทำงานอันนี้ยังอยู่ในหัวข้อป่ะครับ ยังอยู่นะครับ อ่ะเล่าให้ฟังนิดเป็นธรรมะภาคปฏิบัติ ก็ท่านบอกแล้วท่านจะครองแผ่นดินโดยธรรมงานที่ท่านทำทั้งหมดเนี่ยประกอบไปด้วยธรรมทั้งนั้น นะทานศีลนี่แหละท่านเป็นจริงทานท่านพยายามจะช่วยเหลือควักกระเป๋าส่วนพระองค์มาทำงาน และที่สำคัญคือความคิดความรู้นี่ให้เป็นทานตลอด ผมก็ทำแผนเลยในศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายท่านว่างก็โฉบเข้าไปดู ที่จังหวัด เพชรบุรีอำเภอชะอำ อันนั้นเป็นศูนย์น้องใหม่ล่าสุดเลยใน6ศูนย์นี่เป็นศูนย์ที่6นะศูนย์ที่1อยู่8ริ้วอันนี้ผมก็รับผิดชอบศูนย์ที่2 3 4ไม่ได้รับผิดชอบไปทำอีกอันหนึ่งศูนย์ที่นราธิวาสตอนนั้นยังไม่ได้ยิงกันระเบิดเถิดเทิงเหมือนตอนนี้ มีบ้างเล็กน้อยแต่มันยังยิงกันนิดๆหน่อยๆเราไปทำงานอยู่ชายแดนไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เรื่องยิงกันมีบ้างนิดๆหน่อยๆก็ไปทำศูนย์แล้วก็ที่เนี้ยน้องใหม่สุดเกิดใหม่ แล้วแบ่งเป็น2กลุ่มกลุ่มหนึ่งมุสลิมกลุ่มหนึ่งพุทธกลุ่มพุทธเนี่ย ท่านสร้างเขื่อนไว้ให้ชื่ออ่างเก็บน้ำห้วยตะแปด แล้วระบบส่งมาประมาณ 2,000 ไร่น้ำประมาณ4 ล้านลูกบาศก์เมตรจำได้ ชาวบ้านกลุ่มนี้เป็นชาวบ้านพุทธพื้นที่เหล่านั้น สินค้าเกษตรที่นิยมปลูกและมีตลาดมั่นคงที่สุดก็คือสับปะรด มีโรงงานรับซื้อตลาดชัวร์ปักแล้วส่งออกระหว่างประเทศอาจจะมีราคาขึ้นลงมั่งก็ถือเป็นเรื่องปกติต้องบริหารให้ดี เราก็ส่งเสริมชาวบ้านแบ่งพื้นที่ด้านบนเป็นป่าถัดลงมาเป็นไร่อ้อยทั้งหมด ไม่มีอย่างอื่นเลยเน้นทุ่มไปในไร่อ้อย แล้วก็ข้างบนก็เป็นป่า ท่านก็บอกว่า ถ้าปลูก ขอโทษไร่ไม่ใช่ไร่อ้อยไร่สับปะรด ถ้าปลูกสับปะรดแปลว่าต้องการเงินใช่ไหม ต้องพึ่งตลาดส่งออกพึ่งโรงงานถ้าราคาตกขาดทุนแหละจะกินอะไรเข้าไป ต้องปลูกข้าวไว้กิน นะ พอท่านบอกปลูกข้าวไว้กินพวกเราหัวเราะกันก้ากเลย คือไปเฝ้าส่วนพระองค์อ่ะสบายๆเอาแผนไปวางกับพื้นท่านนั่งเก้าอี้ประทับนั่งเก้าอี้เรานั่งกับพื้น สบายๆท่านก็ไปจ็อกกิ้งมาแล้วก็มาถวายรายงานกันง่ายๆในที่ส่วนพระองค์ เราก็หัวเราะกันเพราะอะไรเพราะชาวบ้านชาวนาสุพรรณเนี่ยมาเดินขบวนปิดล้อมทำเนียบอยู่ <laughs> ราคาข้าวมันตกพอหัวเราะปั๊บทันทีเลยข้าวฉันไม่มีเดินขบวนนั่นวะเพราะอะไรเพราะปลูก เอาไว้กิน ปลูกเก็บใส่ยุ้งเอาไว้สำรองยามน้ำท่วมภัยแล้งเกิดภัยพิบัติธรรมชาติขึ้น และเอาไว้แจกญาติพี่น้องเอาไปแบ่งปันทำบุญทำทาน แล้วมีเครื่องสีข้าวเองสีมันก็จะมีกระเด็นแกบลำปลายข้าวกระเด็นเลี้ยงเป็ดไว้เลี้ยงไก่ไว้เลี้ยงปลาไว้ก็จะได้มีไข่มีปลามีผักมีหญ้ากิน เมื่อสับปะรดมันราคาสูงก็มีตังเหลือก็ไม่เป็นไรก็เก็บฝากธนาคาร แต่เมื่อสับปะรดราคาตกขาดทุนจะได้มีของกิน โอ้โหเรานี่ เถียง ผมก็หัวเราะเสร็จปั๊บผมก็เถียงสิครับข้าพเจ้าเดินสำรวจมาหมดแล้วทั้ง 20,000 กว่าไร่ไปสำรวจเอาช่างทีมขุดเจาะดินไปสำรวจซีรีส์ดินไม่อุ้มน้ำปลูกข้าวไม่ได้พระเจ้าค่ะสารพัดจะเถียงท่านก็ฟังเถียงกันอยู่ครึ่งชั่วโมง ท่านก็ฟังเสร็จท่านก็บอก ข้าวมันเหมือนหญ้านะ มันขึ้นง่ายเหมือนหญ้าเนี่ย ส่งน้ำจากเขื่อนเนี่ยเอาน้ำมาให้มันก็ได้กินแล้วข้าวปลูกไว้กิน ไม่ได้ต้องลงทุนอะไร ปลูกไว้กินเก็บพันธุ์ไว้ก็ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยก็พันธุ์ข้าวเก็บไว้แล้วปลูกเองมันลงแต่แรงไม่ต้องลงทุนก็ปลูกไว้กิน เนี่ยแล้วก็สีแล้วก็อะไรอย่างที่ว่า ชีวิตจะมีความมั่นคง เมื่อตลาดมัน fluctuate เมื่อตลาดมันแปรปรวน ไม่ได้บอกว่าไม่ให้ปลูกมันไม่ให้ปลูกสับปะรดไม่ได้บอกว่าให้แบ่งพื้นที่ปลูกสับปะรด